อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในชั่วโมงประวัติศาสตร์ นะครับ ในเรื่องของ อาประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ เรื่องของประเทศเพื่อนบ้านของเราในปัจจุบันนะครับ โดยครูพิวัฒน์บุญจรัสนะครับ วันนี้เราจะอธิบายในเรื่องของพื้นที่นะครับ เศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นมาของแต่ละประเทศเพื่อนบ้านติดกับเขตแดนเรานี่แหละ นะครับ อ่าอันที่หนึ่งเลยจะขออธิบายนะครับ ก็คือจะมีประเทศที่ติดกับเราเนี่ยก็คือลาว นะครับ กัมพูชา มาเลเซีย แล้วก็เมียนมาหรือพม่านะครับ ส่วนจะอธิบายทีละอย่างกันแล้วกันนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็คือ อ่าพม่าเมียนมานั่นเองนะครับทิศเหนือเนี่ยจะติดกับจีน ทิศใต้เขาจะติดกับอ่าวเบงกอลนะครับ ส่วนทิศตะวันออกเขาจะติดกับจีน ลาวแล้วก็ไทย นะครับ ส่วนทิศตะวันตกเขาจะติดกับอินเดีย แล้วก็บังคลาเทศแล้วก็อ่าวเบงกอลเป็นเป็นทะเล นะครับของเมียนมานะครับ ต่อมามาเลเซีย อ่ามาเลเซียเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สองส่วนนะครับ ส่วนแรกครับสมุทรมาลายู ทิศเหนือติดกับไทย นะครับ แล้วก็ ทิศใต้ติดกับสิงคโปร์นะครับ ก็มีแค่สองส่วนนี้นะครับ ทางทิศเหนือของเกาะบอร์เนียวเนี่ยก็ติดกับอินโดนีเซียนะครับ ก็จะเป็นเกาะอีก ก็เป็นดินแดนของมาเลเซียนะครับ ทีเนี้ยนะครับ ต่อมาก็ลาว ลาวนะครับ ทิศตะวันออกเนี่ยติดกับไทย ส่วนทิศตะวันตกเนี่ยติดกับเวียดนาม ทิศใต้ติดกับกัมพูชา ทิศเหนือติดกับ เมียนมา พม่า หรือพม่านะครับ แล้วก็จีนนะครับ ส่วนกัมพูชาหรือเขมรนะครับ ที่เราเรียกว่าเขมรเนี่ยก็ จะ ทิศตะวันออกก็จะติดกับไทยนะครับ ทิศใต้ก็จะติดกับอ่าวไทยนะครับ ส่วนทิศตะวันออกทิศตะวันตกก็จะติดกับเวียดนาม ส่วนทิศเหนือก็ติดกับไทยกับลาวนะครับสองประเทศเชื่อมกันนะครับ อันนี้คือทั้งสี่ประเทศนี้ก็คือเป็นประเทศที่อยู่ล้อมรอบ อ่า เป็นเพื่อนบ้านของประเทศไทยเรานะครับ ส่วนด้านเศรษฐกิจนะครับ ในแต่ละประเทศเอาพม่าก่อนนะครับ หรือเมียนมาก่อนนะครับ ก็คือมีเกษตรกรรม อ่าแล้วก็ดินแดนดอนสามเหลี่ยม แม่น้ำอิรวดี แม่น้ำสโต ทรัพยากรที่สำคัญของเขาก็จะมีป่าไม้แร่ธาตุก๊าซธรรมชาติ ส่วนต่อมาเรื่องเกษตรนะครับ เกษตรเนี่ย ก็ ของเราก็จะทำเกษตรทำอุตสาหกรรม แล้วก็พลังงานไฟฟ้าเหมืองแร่นะเขาก็จะมีเขื่อนมีอะไรเยอะก็จะนะครับ ส่วนเรื่องของอาชีพนะครับเกษตรกรรม ของของของกัมพูชาเขาก็จะมีอาชีพเกษตรกรรม แล้วก็ประมงน้ำจืด นะครับ ต่อมาสุดท้ายมาเลเซียก็จะมีเกษตรกรรมยางพาราปาล์มน้ำมัน ทรัพยากรของเขาก็จะมีแร่และดีบุกนะครับส่งออกด้วยอันนี้ของมาเลเซียนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของด้าน ด้านศาสนานะครับ ก็จะมี ศาสนาพุทธคริสต์และก็อิสลาม นะครับ เนี่ยครับ สำหรับพม่านะครับเขาก็จะมีศาสนาเป็นกงอ่าเขาเรียกว่าวงล้อธรรมจักรเนี่ยเขาเรียกว่าศาสนาพุทธนะครับทั้งสามประเทศเนี้ยนะครับนับถือศาสนาพุทธก็คือกัมพูชาลาวแล้วก็ เอาพม่าลาวแล้วก็กัมพูชานับถือศาสนาพุทธส่วนมาเลเซียนับถือศาสนาอิสลามนะครับส่วนคริสต์มีไหมก็มีบ้างประปรายในแต่ละประเทศแต่ก็ไม่ได้เป็นศาสนาประจำชาติไอ้ตรงเนี้ยที่เราดูอยู่คือศาสนาประจำชาติส่วนภาษานะครับก็จะมีภาษาของตนเองนะครับพม่าก็จะมีภาษาพม่าภาษาลาวประเทศลาวก็ใช้ภาษาลาว ประเทศกัมพูชาก็ใช้ภาษาเขมรส่วนประเทศมาเลเซียก็ใช้ภาษามาลายู นะครับ เมืองหลวงของกัมพูชาเรียกว่าเนปิดอร์นะครับการปกครองแบบสาธารณรัฐหรือเผด็จการ นั่นเองนะครับต่อมา เมืองหลวงของลาวก็จะเป็นเวียงจันทร์ระบบสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยระบบสังคมนิยมแบบคอมมิวนิสต์กึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งประชาธิปไตย นะครับเมืองหลวงของกัมพูชาก็จะเป็นพนมเปญ ปกครองโดยระบบประชาธิปไตยแบบมีรัฐโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญเหมือนไทยเราครับ อันนี้นะ นะครับก็เป็น เมืองกัวลาลัมเปอร์ในของมาเลเซียนะครับระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญโดยแต่ละรัฐผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นตำแหน่งบริหารประเทศโดยคณะรัฐมนตรี ในแต่ละรัฐก็จะหมุนเวียนกัน เปลี่ยน นะครับการปกครอง นะครับในการบริหารประเทศและก็โดยมีคณะรัฐมนตรี นะครับต่อไป ในเรื่องของด้านพัฒนาการทางประวัติศาสตร์เดิมทีเนี่ยอันนี้ของพม่านะครับ เดิมทีเนี่ย อาณาจักรพม่าเดิมเนี่ยเป็นอาณาจักรพุกาม นะครับแต่พอมาล่มสลายพม่าจึงย้ายมาเป็นเมืองหลวงอยู่ที่กรุงหงสาวดี ที่มี หนังเรื่องพระนเรศวรนั่นแหละครับที่เราสู้รบกับเขา นะครับ แล้วก็มีการติดต่อค้าขายกับชาวตะวันตกโดยเฉพาะชาวอังกฤษนะครับตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในช่วงล่าอาณานิคมนะครับช่วงตะวันตกเขามีอำนาจนะครับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ได้รับเอกราชหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็คือ นะครับเป็นเอกราชตัวเองนะครับแล้วก็ประกาศเลือกรัฐธรรมนูญหนึ่ง ยกเลิกรัฐธรรมนูญหนึ่งเก้าเจ็ดสี่นะครับ หลังมีการทำรัฐประหารก็อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารจนถึงปัจจุบันนะครับมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญแล้วก็อยู่ภายใต้ทหาร เลยนะครับชื่ออย่างเป็นทางการคือสาธารณรัฐ สหภาพเมียนมาเมียนมานะครับ ต่อมา พัฒนาการทางประวัติศาสตร์เรื่องของลาวนะครับ เป็นชุมเป็นเป็นประเทศที่มีการตั้งถิ่นฐานมาช้านาน นะครับ เคยตกเป็นเมืองขึ้นของไทยเรา เป็นประเทศสลาวของเมืองไทยเรานะครับ แล้วก็ เกิดวิกฤต นะครับในรศหนึ่งหนึ่งสองตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสด้วยนะครับ ได้รับเอกราชหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ปัจจุบันมีความสัมพันธ์อันดีกับนานาชาตินะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการคือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นะครับ ต่อมานะครับ กัมพูชานะครับ ก็จะยาวหน่อยนะครับ เคยเป็นอาณาจักรเขมรนะเขาเคยยิ่งใหญ่มาก่อนนะครับ อาณาจักรเขมรเนี่ย นะครับ ต่อมาตกมาเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส พศสองพันสี่ร้อยหกนะครับ ช่วงสงครามโลกที่สองก็ ญี่ปุ่นได้เข้ายึดกัมพูชานะครับ เป็นฐานทัพนั่นแหละ สู้รบกับฝ่ายสัมพันธมิตร นะครับ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองก็กัมพูชาก็ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่ง ฝรั่งเศสก็เลยทำสนธิสัญญาแลกเปลี่ยน เมืองขึ้นนะครับ เป็นรัฐ ในอารักขา ก็คือเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับ ต่อมามีการใช้อัยการศึกเรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศสนะครับ ต่อมาก็มีความขัดแย้งระหว่างกลุ่มที่มีอุดมการณ์การเมืองก่อให้เกิดสงคราม กลางเมือง สหรัฐสหประชาชาติสั่งให้มีการยุติสงคราม แล้วก็จัดตั้งองค์กรพิเศษเข้าไปดูแล ปัจจุบันก็มีความมั่นคงภายใต้รัฐบาล รัฐบาลของสมเด็จ อัครมหาเสดีนะครับ เดโชฮุนเซนครับ ชื่อประเทศอย่างเป็นทางการก็คือราชอาณาจักรกัมพูชา กัมพูชานั่นเอง นะครับ ส่วนต่อมามาเลเซียนะครับ มาเลเซียอย่างดั้งเดิมเลยเป็นชาวพื้นเมืองมาเลนั่นแหละครับ อพยพมาจากตะวันออกเฉียงใต้ของจีน แล้วมาตั้งถิ่นฐานบนแหลมมาลายู ที่ยื่นออกไปจากไทยนะครับก็เรียกว่าแหลมมาลายูนะครับ ต่อมาอังกฤษก็ได้เข้ายึดนะครับ หลังจากอังกฤษเข้ายึดช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยญี่ปุ่นก็เข้ายึดอีกนะครับครองแหลมมาลายูนี่แหละ ก็รวมถึงมาเลเซียด้วย นะครับ ชาวพื้นเมืองก็เลยก่อตั้งกำลังทหารป่าเพื่อต่อต้านการลุกรานญี่ปุ่น การสู้รบแบบเชิงโจร นะครับ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองกองทหารป่าก็หันมาต่อต้านการปกครองอังกฤษอีกนะครับ สู้ไปสู้มาจนได้รับเอกราชในคศหนึ่งเก้าห้าเจ็ดนะครับ ชื่อเต็มอย่างเป็นทางการคือ สหพันธรัฐมาเลเซีย นะครับ สำหรับวันนี้ ครูก็จะให้เราทำ Google Form ซึ่งมีคำถามอยู่ สิบ ข้อนะครับในการทำงาน แล้วก็คงจะ จบบทเรียนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้านักเรียนมีอะไรเพิ่มเติมก็ค่อยสอบถามกันในกลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่งส่วนวันนี้ขอจบการสอนในเรื่องของประวัติศาสตร์ ประเทศเพื่อนบ้านเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ